กิจการอุตุนิยมวิทยาในประเทศไทยถือกำเนิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โดยพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งทหารเรือไทย พระองค์ทรงเล็งเห็นและตระหนักถึงความปลอดภัยในการเดินเรือ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องลักษณะลมฟ้าอากาศประกอบกันไป ดังนั้นจึงได้วางรากฐานแนวทางการศึกษาไว้ในหลักสูตรโรงเรียนนายเรือ โดยแทรกไว้ในวิชาการเดินเรือ และได้ทรงบรรยายวิชานี้ด้วยพระองค์เอง ต่อมาบ้านเมืองได้พัฒนาก้าวหน้าขึ้นตามนานาอารยประเทศ จึงได้ก่อตั้งขึ้นเป็นแผนกอุตุนิยมศาสตร์และสถิติ สังกัดกองรักษาน้ำ กรมทดน้ำ กระทรวงเกษตราธิการ ในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และได้ยกฐานะขึ้นเป็นกองอุตุนิยมและสถิติในเวลาต่อมา เมื่องานอุตุนิยมวิทยาก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น จึงได้จัดโอนงานอุตุนิยมวิทยามาอยู่ในกองอุตุนิยมวิทยา สังกัดกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ เพื่อดำเนินงานด้านการเกษตร การชลประทาน และการเดินอากาศอีกด้วย และได้ยกฐานะอีกครั้ง จากกองอุตุนิยมวิทยา เป็นกรมอุตุนิยมวิทยา ขึ้นตรงต่อกองทัพเรือ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบัน กรมอุตุนิยมวิทยา สังกัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กรมอุตุนิยมวิทยาได้ตระหนักถึงการสร้างเครือข่ายการทำงานระหว่างประเทศ จึงได้สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก World Meteorological Organization หรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ โดยเป็นสมาชิกลำดับที่ สิบเก้า ในจำนวนสมาชิก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก กรมอุตุนิยมวิทยามีวิสัยทัศน์ที่จะมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศด้านอุตุนิยมวิทยาในระดับสากล โดยมีพันธกิจและภาระหน้าที่ในการพยากรณ์อากาศครอบคลุมทั้งประเทศ และออกคำเตือนอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องแม่นยำทันเหตุการณ์ เพื่อตอบสนองต่อการบริหารจัดการในการลดการสูญเสียจากภัยธรรมชาติ อีกทั้งยังสร้างความตระหนักให้กับประชาชนถึงภัยธรรมชาติ และสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องในการรักษาชีวิตและลดผลกระทบต่อภัยธรรมชาติ โดยใช้เทคโนโลยีและวิธีการบริการสารสนเทศที่ทันสมัย กรมอุตุนิยมวิทยาเป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ บริการด้านอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสำหรับผู้ใช้ในกิจการต่างๆ และมุ่งปรับปรุงและพัฒนางานวิจัยด้านอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเพิ่มบทบาทและความร่วมมือระหว่างประเทศด้านอุตุนิยมวิทยาและสิ่งแวดล้อมเพื่อความเข้าใจในสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไป ปัจจุบันกรมอุตุนิยมวิทยาได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการทำงานเพื่อเสริมสร้างความถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วให้กับการตรวจอากาศซึ่งเป็นข้อมูลที่ใช้ในการพยากรณ์อากาศ โดยเทคโนโลยีที่กรมอุตุนิยมวิทยานำมาใช้ในปัจจุบันได้แก่ เรดาร์ตรวจอากาศ เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดอย่างหนึ่ง ซึ่งช่วยในการพยากรณ์อากาศระยะสั้น และมีประโยชน์อย่างมากในการเดินอากาศเนื่องจาก เรดาร์สามารถตรวจการเคลื่อนตัวของพายุฝนฟ้าคะนอง พายุดีเปรสชัน หรือไต้ฝุ่น เมื่อนักอุตุนิยมวิทยาทราบทิศและความเร็วของการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่น ก็จะได้ออกประกาศเตือนให้ประชาชนทราบล่วงหน้า เพื่อจะได้เตรียมตัวป้องกันภัยอันตรายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นให้ลดน้อยลงได้ นอกจากนี้แล้วยังสามารถวัดความแรงของภาพสะท้อนที่จอเรดาร์จะช่วยให้เราสามารถคำนวณหาอัตราของปริมาณฝนที่ตกลงมาได้อีกด้วย ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา เป็นดาวเทียมที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศด้วยภาพถ่ายเรดาร์และภาพถ่ายอินฟราเรด ถือเป็นดาวเทียมสำรวจประเภทหนึ่ง อุปกรณ์สำรวจอุตุนิยมวิทยาบนดาวเทียม จะส่งสัญญาณมายังเครื่องรับที่สถานีภาคพื้นดิน ซึ่งที่สถานีภาคพื้นดินนี้จะมีระบบรับสัญญาณแตกต่างกันไปตามดาวเทียมแต่ละดวง โดยมีดาวเทียมไทรอสวันเป็นดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาดวงแรกที่สหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จในการส่งขึ้นสู่วงโคจรในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ Telemetering หรือระบบโทรมาตร ระบบการตรวจสภาพอากาศทั้งข้อมูลอุตุนิยมวิทยาและอุทกวิทยาโดยอัตโนมัติ กรมอุตุนิยมวิทยาสามารถติดตามข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ตลอดเวลา จี ไอ เอส หรือ Geographical Information System คือระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ใช้ในการวิเคราะห์สภาพอากาศร่วมกับข้อมูลทางภูมิศาสตร์ได้อย่างแม่นยำชัดเจน เอ็น ดับเบิลยู พี หรือ Numerical Weather Prediction คือการคาดหมายสภาพอากาศด้วยวิธีการคำนวณเชิงตัวเลข เป็นการเอาผลการตรวจข้อมูลอุตุนิยมวิทยาทุกองค์ประกอบ มาใช้ในการคำนวณวิเคราะห์ตามแบบโมเดลต่างๆ ที่ได้ผลน่าเชื่อถือในเชิงวิทยาศาสตร์ กรมอุตุนิยมวิทยา มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศด้านอุตุนิยมวิทยาในระดับสากล